月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องอวาเซียนะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปของลูกชายแม่โม่อย่างน้องปิงนะคะ จากนิยายตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี ซึ่งทุกคนคงจะเคยเห็นแค่น้องปิงเจ้าน้ำตาใช่ไหม แต่น้องปิงก็คือมีความโหดเหี้ยมอยู่แล้วนะคะ แต่น้อยนักที่เราจะได้เห็นปิงเม่ยเวอร์ชั่นปิงเกอร์นะคะ คนแรกที่เห็นเลยก็คือกงจูน้อยนะคะ ลูกสาวคนเดียวของกงจูเท่า นางเองก็มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองสูงมาก และกงจูเท่ายังเอาใจลูกสาวหนักมากเช่นกัน ซึ่งนางก็เป็นคนแรกที่โดนน้องปิงเม่ยเวอร์ชั่นปิงเกอร์จะถลกหนังหัวเอา เพราะนางดันเอาแส้ไปไล่ฟาดเสิ่นชิงชิว เหตุผลก็คือนางรักปักอก โดยเพราะนางเป็นคนเอาแต่ใจ ชินหวานเหยียก็ทำกับเสิ่นชิงชิวไม่น้อยเหมือนกัน แต่ชินหวานเหยียนางเป็นคนฉลาดก็เลยใช้ปากมากกว่าไปไล่ฟาดใครแบบกงจูน้อย ถึงอย่างไรนางก็แห้วแดกอยู่ดีนะ วันที่เสิ่นชิงชิวเนี่ยโดนจับขังคุกน้ำวังห้วนวา เพราะความคิดน้อยของผัวเด็กประสาทแดก กงจูเท่าให้ป้ายผ่านทางกงจูน้อยมาไล่ฟาดเมียน้องปิง เออ พอนางมาใช่ไหม นางก็เอาน้ำราดเสิ่นชิงชิวทันทีแล้วถามว่า ตื่นแล้วไม่ต้องมาแกล้งไม่ตื่น เปิ่นกงจูมีเรื่องจะถามเจ้า ซึ่งเสิ่นชิงชิวเนี่ยก็แอบกรอกตามองบนด้วยนะ อีนางกงจูน้อยเนี่ยก็คือนางตาแดงมาเลยนะ คือแบบด่าว่าเจ้าคนถ่อยชั้นต่ำ สมคบคิดกับเผ่ามาร ขายได้แม้กระทั่งเพื่อนร่วมสำนัก นับว่าฟ้ามีตานัก วันนี้เจ้ามาตกอยู่ในมือเปิ่นกงจู ข้าจะให้เจ้าได้เห็นดีกันแน่ ส่วนจิงชิวเลยว่าก็ดูเหมือนข้าจะยังไม่ยอมรับเลยนะว่าสมคบคิดกับเผ่ามาร แล้วกงจูน้อยกระทืบเท้าขัดใจ นางก็ว่าเจ้าเข้าใจว่าเจ้าไม่ยอมรับแล้วเปิ่นกงจูจะไม่สามารถจัดการเจ้าได้อย่างนั้นเหรอ เป็นผู้อาวุโสเสียเปล่า กลับโหดเหี้ยมกับลั่วเกอเก๋อ คำที่กงจูน้อยพูดถึงปิงว่าลั่วเกอเก๋อนะคะ ก็คือแบบนางพูดแบบสนิทสนมเลยนะ คือเป็นการเรียกอย่างสนิทสนมเป็นพิเศษ นางว่าชั่วช้าปานนั้นเจ้าสมคบคิดกับภพมารนั้นไม่ผิดแน่ อันนี้นางก็ตักขัดผิดเพี้ยนอยู่นะคะ ก็คือแบบโดนเลี้ยงมาผิดๆก็ประหลาดแบบนี้แหละ ส่วนชิงชิวก็ยังคิดในใจนะว่า ไอ้นิสัยของกงจูน้อยเนี่ย ช่างถอดมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันกับกงจูเท่าไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งถ้าด่าออกมาเนี่ยนัดว่านะ คงจะเป็นการด่าที่เจ็บมาก แต่กงจูน้อยเนี่ยจะเจ็บไหมก็คงจะไม่เจ็บหรอกเนาะ เพราะนางไม่ค่อยพกสมองเท่าไหร่ เซินชิงชิวว่าเขาพูดกับเจ้าเช่นนั้นหรือว่าข้าโหดเหี้ยมกับเขา ซึ่งมันเป็นการถามที่แบบว่ากงจูน้อยยิ่งฟังยิ่งโมโหนะว่า เพราะนางพูดว่าพี่ลั่วเกอเกิดนั้นเป็นคนดีปานนั้น บาดแผลที่เขาได้รับล้วนเก็บซ่อนไว้ในใจ ไม่ว่าใครก็ไม่ยอมให้แตะ ไม่ว่าใครก็ไม่ยอมให้เห็น แต่ท่านเข้าใจว่าเขาไม่พูด ข้าจะไม่รู้ความในใจอย่างนั้นหรือ นึกว่าข้าไม่มีตา ไม่มีหัวใจหรือไง ก็คือแบบอินสุดอะเออ เห็นน้องปิงแบบประมาณว่า เออ ซึมอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามไปแบบไปปลอบใจแต่นางอ่ะ เป็นคนที่แบบโผงผางไง เออ คือกงจูน้อย นางได้รับอิทธิพลจากการกล่อมมาจากพ่อสูงมาก แถมอินมากด้วย และนางก็คือถือแส้เหล็กปลายหนามมาไล่ฟาดเซินชิงชิวด้วย เซียวเซินชิงชิวอยู่ในสภาพที่มัดทั้งตัวนะ ไม่สามารถใช้พลังทิพย์ได้ แล้วนางฟาดไม่โดนใช่ไหม จนสุดท้ายเนี่ยเซินชิงชิวก็คือหนีไม่ได้แล้ว รอนางฟาด มันก็ฟาดไม่โดนปิงมาค่ะ ก็มาจับแส้ไว้ในมือ แล้วถามกงจูน้อยว่าเจ้ากำลังทำอะไร ซึ่งเป็นคำถามที่ปิงถามทีละคำเน้นๆเลยนะคะ แววตาที่ปิงเนี่ยมองกงจูน้อย คือหากฟาดโดนเซินชิงชิวแม้แต่น้อยเนี่ย กงจูน้อยโดนตบแน่ มันแตกต่างจากที่กงจูน้อยเคยเห็นนะคะ ปกติปิงจะเป็นคนพูดจาดี แววตาอ่อนโยน เก่งทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องใดที่จัดการไม่ได้ และยังไม่เคยทำหน้าตาเหมือนจะเชือดใครหรือจะฆ่าใครเลย ก็ไม่แปลกใจนะคะที่กงจูน้อย ในระยะเวลาหนึ่งปี จะรักแถมสลัดกงอีเซียวมาหาปิงง่ายๆ แค่นางถือแส้มาไล่ฟาดเซินชิงชิว ปิงถึงกับแสดงสีหน้าคือประมาณว่าแกฟาดโดนเขาข้าเชือดเจ้าแน่ ไม่ใช่แค่ทำนะคะ ปิงก็ยังกำแส้เหล็กหนามไว้ ก็คิดได้ไงเอาแส้เหล็กมาไล่ฟาดเซินชิงชิว ถ้าโดนก็คือเจ็บสาหัสเลยนะคะ แต่นั้นลืมไปว่ากงจู่เทาคงลืมสั่งสอนกงจู่น้อยแน่เลย ลูกก็เลยเอาแต่ใจเสียสติจนประสาทแดกเพราะผู้ชาย พ่อก็บ้าผู้หญิง ทั้งบ้าผู้หญิง แล้วก็บ้าผู้ชาย กงจู่น้อยกลัวมาก เพราะแววตาที่ปิงมองมาก็คือตาที่สามารถฆ่านางได้เลย นางว่าข้าไปขอป้ายหยกจากท่านพ่อมาไต่สวนเขา แล้วปิงเลยว่าสีสำนักจะไต่สวนในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า แล้วกงจู่น้อยเนี่ยนางก็น้อยใจใช่ไหมกระทืบเท้าแล้วด่าว่าเขาทำร้ายศิษย์พี่ศิษย์น้องข้าไปตั้งมากมาย มีหนำซ้ำยังไม่ดีต่อเจ้า ข้ามาสั่งสอนเขาสักครั้งจะเป็นไรไป ซึ่งกงจู่น้อยมีดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคนที่รักศิษย์พี่ศิษย์น้อง อ่ะดีอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรดีเลย ปิงปล่อยมือจากแส้กงจู่น้อยก็คือมันล่วงหล่นไม่มีชิ้นดีเลย ปิงบอกกลับไป และนางร้องไห้แล้วว่า เจ้าทำกับข้าแบบนี้ ข้ามาระบายแค้นให้เจ้า เจ้ากลับไม่ยอมให้ข้าแตะต้องเขา ทีนี้เนี่ยปิงไม่ใช่แค่ขู่นะ เอาเศษซากแส้ของกงจูน้อยในมือ โยนทิ้งเลยในสารน้ำกรด กงจูน้อยหน้าซีดเพราะนางรู้สึกเลยว่า คนที่น้องปิงอยากจะฆ่าก็คือนาง แล้วนางก็หนีไปเลย ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าน้องปิงคิดน้อยไปหน่อย กงจูน้อยมาทำร้ายเซินชิงชิวปิงก็ไม่ยอม เพราะปิงรักเซินชิงชิวมาก ไม่ยอมให้ใครได้แตะต้อง บาดแผลในใจก็เป็นเซินชิงชิวเนี่ยถีบลงห้วงอเวจี ก่อนถีบซิวหย่ายังแทงอกไปอีกที่เมืองจินหลันนะคะปิงก็ยังจับกระบี่ซิวหย่าจนเป็นแผลอย่างที่บอกค่ะว่าปิงรักษาตัวเองได้ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นแต่รอยแผลเป็นของเซินชิงชิวทิ้งไว้ให้คือน้องเก็บรอยแผลไว้ดูต่างหน้าจริงๆนะคะก็คือทั้งแผลรอยอกแล้วก็แผลบนมือเนี่ยซึ่งหลังจากที่เซินชิงชิวตายเพราะความคิดน้อยของน้องนะคะน้องก็ครองวังห้วนวาเป็นกงจู่คนต่อไปแล้วหั่นกงจูเท่าเอาไปทิ้งส่วนกงจูน้อยโดนกักบริเวณก็นับว่าปราณีกงจูน้อยสุดๆเลยนะคะอย่างตอนที่นางมาหาปิงในโถงถามว่าเจ้ากลับมาแล้วข้าไม่มาหาเจ้าเจ้าก็ไม่มาหาข้าหรือซึ่งมันเป็นคำพูดที่กงจูน้อยเนี่ยรักปิงมากๆแล้วปิงน่ะไม่มาหานางเอาแต่หมกอยู่กับร่างเซินชิงชิวแล้วปิงห้ามคนที่หวังห้วนวาเอ่ยถึงเซินชิงชิวอีกส่วนความโหดเหี้ยมของปิงเมยเวอร์ชั่นปิงเกอร์ที่ทำกับกงจูน้อยทั้งๆที่ยิ้มให้นางบ่อยๆขนาดนางเห็นนางยังกลัวมากเพราะปิงไม่เคยแสดงอาการแบบที่ทำกับนางเลยและการตัดแขนตัดขาของกงจูเท่าประกาศสู่โลกภายนอกว่ากงจูเท่าเล้นกายแท้จริงแล้วก็คือปิงเนี่ยเอาไปทิ้งหลังจากที่กงจูเท่าเนี่ยคลองวังมีชีวิตเสพสุขอยู่บนกองเงินกองทองต้องพิการไร้แขนขาคือไม่มีความเป็นคนนะคะก็คืออยู่มิสู้ตายจริงๆคือทำแบบนี้ทำไมไม่ฆ่าทิ้งไปเลยแถมยังตายอนาถในสุสานศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามารอีกนั่นก็คือสิ่งที่ปิงเนี่ยทำกับกงจูเท่าที่ทำกับเซินชิงชิวปิงเม่ยเวอร์ชั่นปิงเกอนะคะอีกตอนที่ปิงทำเลยก็คือกับซาหัวหลิงที่จริงน่ะนางก็แอบรักน้องปิงอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งหลังจากที่เซินชิงชิวตายปิงคลองภพมารแล้วหากปิงอยู่ไหนเนี่ยก็จะพกร่างเซินชิงชิวไปด้วย ถ้าว่างปิงก็จะคลุกอยู่กับร่างเซินชิงชิวทั้งวันแล้วซางหัวหลิงนางมีหน้าที่จับคนที่ฝึกเซียนมาใช้เป็นภาชนะให้ปิงดูดไปใช้นะคะซึ่งทุกวันเนี่ยปิงท่องถ่ายพลังปราณทิพย์ให้ร่างเซินชิงชิวทุกวันไม่ให้ขาดภาชนะเหล่านี้ก็เลยจำเป็นกับน้องมากซึ่งปิงน่ะให้ไปจับคนฝึกเซียนมาใช่ไหมซางหัวหลิงนางก็ทำงานหนักทุกวันคือนางลงทุนขนาดแกพายยัวเลยนะยัวอย่างอี้เฉียนปกติแล้วเนี่ยพี่หลิวไม่รับสิทธิ์แต่น้องคนนี้อยู่เมืองจินหลันคือน้องมาเตือนห้ามทุกคนเข้าเมืองใช่ไหมพ่อน้องอ่ะเป็นคนขายอาวุธในเมืองจินหลันแล้วพ่อเสียตอนที่เผ่ามารบุกเมืองจินหลันแล้วน้องชอบไปท้าตีกับพี่หลิวตามที่เซินชิงชิวยุน้องก็เลยได้เป็นศิษย์พี่หลิวแล้วน้องน่ะโดนซางหัวหลิงหลอกว่าช่วยตัวเองไม่ได้บาดเจ็บนางก็แกล้งล้มใช่ไหมแล้วแก้ผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นจนอย่างอี้เสวียนว่าอยากแก้ก็แก้เถอะไม่สนเพราะน้องดูซางหัวหลิงแก้จนชินแล้วแก้อีกคราวนี้ก็อยากทำอะไรก็ทำไปเลยก็คือแบบไม่อายดูแล้วเอออยากแก้ก็แก้คือซางหัวหลิงเนี่ยนางทำให้ปิงขนาดนี้ไหนจะล่อคนจับคนมาขังให้ปิงใช้งานนางเป็นพนักงานดีเด่นของปิงเลยค่ะแต่ไม่มีสวัสดิการอะไรให้นางนะไหนจะวันหยุดงี้ก็ไม่มีจ้า คือวันหนึ่งซางหัวหลิงเห็นน้องปิงคลุกอยู่กับร่างเซินชิงชิวทั้งวันใช่ไหม ตัวนางเองก็รักปิงนะ แต่ปิงไม่สน แล้วนางน่ะหวังดีก็เลยไปจับคนหน้าเหมือนเซินชิงชิวมา แล้วให้คนใช้มนต์แปลงหน้าหน่อย แต่งชุดคล้ายๆกับเซินชิงชิว แล้วซางหัวหลิงก็ส่งไปให้ปิงถึงที่เลย และแทนที่ปิงจะดีใจกลายเป็นว่าปิงโมโหมากฆ่าลูกน้องซางหัวหลิงตายยกถ้ำซึ่งซางหัวหลิงก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนก็เลยตกใจกลัว สุดท้ายเนี่ยปิงก็เลยห้ามนางยุ่งกับใบหน้าเซินชิงชิวเด็ดขาด ก็คือหามากนะคะ หวังดีอยากให้ปิงหายเศร้า ไม่หายเศร้าไม่พอ ปิงยังฆ่าลูกน้อง นางตายยกถ้ำอีกด้วย แล้วที่ให้นางไปจับคนมาใช่ไหม ปิงบอกว่าจับใครมาก็ได้ เว้นแต่คนของชางชงซาน ปิงห้างนำแต่วันหนึ่ง นางจับหลิวหมิงเยียนมา กับน้องหยางอี้เฉียน แล้วปิงรู้ปิงไม่พอใจไง เพราะคนของชางชงซานพลังสูงส่งกว่าสำนักใดในใต้ล่า แต่ปิงก็ไม่ยอมให้แตะอยู่ดี เพราะอะไรก็ตามบนชางชงซานคนหรืออะไร ปิงก็ล้วนไม่ให้แตะต้องเลย วันหนึ่งใช่ไหมเซินชิงชิวเนี่ยตื่นมาในรอบห้าปีจากหลุมบนเขาสักทีก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรแหละ ก็เลยไปช่วยหลิวหมิงเยียนกับหยางอี้เฉียน แล้วทีนี้พอทุกคนหนีไปได้ใช่ไหม ปิงปิงก็มาจับซางหัวหลิงได้ว่านางแอบจับคนของชางชิงซานมา ก็โมโห นางเลยว่าขอเพียงจินช่างมอบเลือดมารฟ้าของปิงให้ ชางหัวหลิงก็เลยปลอมเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหม แล้วเอาเลือดเนี่ยให้เซินชิงชิวกินทางอาหาร พอเอากลับไปให้ปิง ปิงเห็นเซินชิงชิวในร่างใหม่ ปิงของขึ้นแล้วก็บีบคอซางหัวหลิงเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยซางหัวหลิงนางก็งงว่าเออจับคนมาให้แล้วไง ไม่ใช่คนของชางชิงซาน แล้วปิงโมโหทำไม แล้วนางหันไปเห็นหน้าเซินชิงชิวในร่างใหม่ใช่ไหม คือนางช็อกไง คือมันคล้ายกับเซินชิงชิวมาก นางก็เลยแบบอ้าวซวยแล้วไง นางไม่ได้ใช้มนต์อะไรกับใบหน้านี้เลย แล้วปิงของขึ้น แล้วแต่ว่านางก็เลยเตือนว่ายังต้องใช้คนนี้เนี่ยเป็นแบบสำรองสำหรับร่างเซินชิงชิว จางหัวหลิงก็เลยรอดไป การต่อสู้ของปิงกับพี่หลิวเนี่ยไม่ใช่ร่างของปิงเกอนะ มันเป็นแค่การสู้ธรรมดา แม้รู้ว่าพี่หลิวชอบเซินชิงชิวแต่ก็นั่นแหละ ปิงเห็นพี่หลิวมาตั้งแต่เด็ก เซินชิงชิวกับพี่หลิวสำคัญต่อกันและกันมากนะคะ แล้วก็ช่วยกันชีวิตกันและกันมาไม่น้อย ดังนั้นบนเขาเนี่ยปิงก็เลยไม่ต้องการให้ใครไปยุ่งกับชางชิวซาน การต่อสู้กับใครก็ตาม มันก็คือการต่อสู้อะแต่โมโหมากหากใครทำอะไรกับเซินชิงชิว ตอนปิงบังคับให้เซินชิงชิวดื่มเลือด นั่นก็ไม่ใช่ปิงเมยเวอร์ชั่นปิงเกอนะ ปิงน่ะแค่หยอกเซินชิงชิวเล่น แล้วไอ้คนที่ได้เจอปิงเมยในร่างปิงเกอ ก็คือมีอยู่สามคนเลยก็คือกงจูน้อย กงจูเทา และซาหัวหลิง ซาหัวหลิงนี่ซวยกว่าเพื่อนนะคะ หวัง หวังดีกับปิง แต่ปิงโมโห ก็สงสารนะคะ ซาหัวหลิงชอบน้องปิง แต่นางก็นกแรงพอๆกับพี่หลิวชิงเกอเลยค่ะ แต่นัดว่านะ ซาหัวหลิงไม่ค่อยมีโมเมนต์กับปิงเท่าเซินชิงชิวเลย ซาหัวหลิงนางมีโมเมนต์ฮาๆกับเซินชิงชิวมากกว่าปิงเลยด้วยซ้ำ ถ้าเซินชิงชิวเนี่ยเปิดฮาเลม นัดเนี่ยจะให้ซาหัวหลิงเป็นคนที่หนึ่งของเซินชิงชิวเลยค่ะ นัดก็พูดจบแล้วเนาะสำหรับนิยายนะคะ สามารถหาซื้อมาอ่านได้ หาไม่ยากด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ส่วนอนิเมะเนี่ยดูได้ทางช่อง วี ที วี ใครชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.